สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปัน Channel นะครับผม ก่อนอื่นนะครับฝากสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้แอดด้วยนะครับผม ครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ มีคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางในการนำผลฉลากกินแบ่งย้อนหลังนะครับนำมาคำนวณ เพื่อหาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีสูตรเด่นบนนะครับ เด่นบน2ตัวมาฝากสมาชิกทุกท่านนะครับผม สำหรับปีนี้ก็ยังเดินต่อเนื่องนะครับยังคงเดินต่อเนื่องนะครับ ไปดูกันว่าสูตร คำนวณยังไงบ้างนะครับ สูตรนะครับสูตรก็จะใช้หลักพัน ผมไม่แน่ใจว่าผมน่าจะเคยพาคำนวณหรือเปล่าสูตรนี้นะครับแต่แยกออกมาเป็นสูตรเดียวนะครับ น่าจะเคยครับพาคำนวณในสูตรที่เป็นสูตร3ตัวเนาะคิดว่านะครับเพราะว่ามัน แยกออกมานะครับ สูตรที่ข้อมูลที่นำมาคำนวณก็มีหลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบนำมาบวกร้อยมาลัยนะครับ บวกมาร้อยมาลัยยังไงก็คือ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ6บวก7ก็ได้13ก็เอา เฉพาะตัวท้ายคือเลข3ลงมานะครับแล้วก็7บวก5ก็เป็น12ก็เอาเฉพาะตัวท้ายคือเลข2ลงมา แล้วก็3บวก2ก็เป็น5นะครับ ทีนี้ตัวที่เราจะนำมาใช้นะครับก็มี2ตรงนี้นะครับนี่ที่แอด ทำ สี่เหลี่ยมไว้ครอบนี้นะครับคือแถวนี้นะครับนำมา2ตัวนะครับนำมาใช้นะครับหรือใครจะ กันเหนียวก็ใช้3ตัวก็ได้นะครับแต่2ช่องนี้มันจะมาสลับกันนะครับ2ช่องนี้จะมาสลับกันในงวดนี้ก็เข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมาก็ใช้สูตรเดิมครับใช้หลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับนำบวกร้อยมาลัยลงมา ก็จะได้2ช่องนี้นะครับก็ได้เด่น9นะครับ9ตัวเดียวนะครับนี่ก็เข้าไปทั้งร้อยทั้ง10เลยนะครับผลออก979นะครับ งวดต่อมาก็เหมือนเดิมบวกร้อยมาลัยลงมานะครับใช้หลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับย้ำหลักพันหลักร้อยหลักสิบ ก็บวกลงมา บวกร้อยมาลัยลงมาคือ5บวก9ได้14ก็ได้4นะครับ9บวก7ก็ได้16ก็ได้6นะครับ4บวก6ก็เป็น10ก็ได้0อย่างนี้ครับแต่เราจะใช้2ช่องนี้นะครับ นี่ ช่องที่ตรงกันตรงนี้นะครับเป็นเด่นนะครับเด่น2ตัวมา1ตัวหรือ มา2ตัวนะครับอย่างเช่นงวดนี้ก็มาทั้ง2ตัวเลย6กับ0นะครับเข้าที่100กับ10นะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณออกมาแล้วผลลัพธ์ได้6กับ3นะครับก็เข้าไปที่เลข3หลักร้อยนะครับ งวดต่อมาก็ผลลัพธ์ที่คำนวณออกมาก็ได้2กับ6ก็เข้าไปที่เลข6หลักร้อยนะครับ เป็นงวดที่ 4 งวดที่ 5 แล้วเนาะงวดที่ 6 เอาจะที่จริงสูตรมันน่าจะเดินยาวกว่านี้อยู่นะครับ แต่แอดยกมาเฉพาะสถิติของปีนี้นะครับ ก็สูตรเดิมนะครับหลักร้อยหลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับก็บวกร้อยมาลงมา3บวก6เป็น9นะครับแล้วก็6บวก0เป็น6 9บวก6ก็เป็น15ก็ได้5นะครับ ก็ใช้2ช่องนี้นะครับคือเด่น5กับ6ก็เข้าไปที่เลข600กับหน่วยนะครับ ในงวดที่6เนาะ งวดต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับผลลัพธ์ออกมาได้1กับ8ตัวนี้มา2ตัวเลยนะครับมา8กับ1ตัวนี้งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วก็ใช้หลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับ บวกร้อยมาลัยลงมาผลลัพธ์ได้2กับ9นะครับก็เข้าไปที่เลข9หลักสิบนะครับ แล้วมาดูงวดนี้ครับงวดนี้ก็ใช้หลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับบวกร้อยมาลัยลงมานะครับ3บวก5ได้8นะครับ5บวก9ได้4นะครับ8บวก4ได้12ก็ได้2นะครับเด่น2ตัวนะครับ ก็คือ2กับ4ในงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะครับ2กับ4นะครับผมเด่นบนนะครับ แล้วก็มีสูตรมาฝากอีกสูตรหนึ่งนะครับก็เดินดีพอสมควรเหมือนกันนะครับ เดินดีนะครับเป็นสูตร10หน่วยล่างนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับตัวนี้สูตรใหม่ สูตรใหม่ สูตร10หน่วยล่างนะครับสถิติก็เก็บมาเฉพาะปีนี้นะครับ ข้อมูลที่จะนำมาคำนวณก็จะมีหลักหมื่นหลักพัน หลักร้อยหลักสิบนะครับ4ตัวนะครับหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบบวกร้อยมาลงมาจนเหลือแค่2ตัวนะครับ ก็ใช้2ตัวนี่แหละเป็นตัวเด่นนะครับ เป็นตัวเด่นหลักหน่วยนะครับงวดแรกนะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับได้9กับ0นะครับก็เข้าไปที่09ทั้ง10หน่วยเลยนะครับเป็นงวดแรกนะครับ งวดต่อมาก็เหมือนเดิมครับใช้หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับ4ตัวนำบวกร้อยมาลัยลงมานะครับ ก็ได้เด่น4 3นะครับ แต่ดูไปแล้วนะก็มีเข้าบนเหมือนกันนะครับนี่อย่างเช่นงวดนี้งวดแรกนี่ ก็เข้าหลักร้อยนะครับเลข0นี่ งวดต่อมาได้เด่น4 3ก็มีเข้าหลักร้อยคือเลข3ด้วยนะครับนี่ แต่หลักหน่วยล่างก็เข้า2 2ตัวเลย4กับ3นะครับ งวดต่อมาก็เหมือนเดิมครับบวกร้อยมาลงมาผลลัพธ์ได้9กับ6นะครับ นี่เข้าหลัก ร้อยอีกแล้วครับเลข6แต่ก็มาหลักหน่วยล่างนะครับ เป็นงวดที่3นะครับงวดที่4คำนวณผลลัพธ์ออกมาได้7กับ5นะครับก็เข้าไปที่เลข7หลัก10ล่างนะครับ แต่งวดนี้ไม่มาบนเนาะ ไม่มาบน1งวดครับ งวดต่อมาผลคำนวณออกมาได้9กับ1ก็เข้าไปที่เลข9นะครับในหลัก10ล่างบนก็เข้าไปที่เลข1นะครับนี่แอบมาบนด้วยนะครับ งวดต่อมาก็ผลคำนวณออกมาได้0กับ9นะครับอันนี้คือบวกร้อยมาลัยลงมานะครับมันจะได้อย่างนี้นะครับ ก็เอาให้มันเหลือ2ตัว แล้วก็ใช้เป็นเด่นนะครับ วันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับนี่เลข9นะครับเข้าที่เลข9ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ มาดูงวดนี้ครับทีนี้ งวดนี้ก็ใช้เหมือนเดิมครับใช้หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับบวกร้อยมาลัยลงมา4บวก3ได้7 3บวก5ได้8 5บวก9ได้4นะครับ7บวก8เป็น5 8บวก4เป็น2นะครับก็ได้เด่นงวดนี้คือ5กับ2เด่นใน10หน่วยล่างนะครับ แต่แอบมาบนก็มีนะครับ ตามสถิตินะครับมีแอบมาบนด้วยนะครับ แต่เด่นใน10หน่วยล่างนะครับผมเด่นอยู่ที่2กับ5นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีสูตรมาฝากเพียงเท่านี้นะครับมี2สูตรมาฝากสมาชิกทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ แอดจะพูดทุกครั้งนะครับว่าสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดก็ โปรดใช้อย่างระมัดระวังนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝากท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม <laughs>